เตยไปหยอดน้ำกรดบ่ทันมาพี่น้องแม่เตยก็เลยมาเก็บถ่ากรีดยางนั่ง ปาดหน่วย สุดยอด เอ้อไม่มีสุกหลายเติบ มองเพิ่นสมบูรณ์บุ้ยหน่วยพี่น้องเอ้ยตะสะออนคักเลย สุดยอด รอบแรกของปีพี่น้อง รุ่นใส่สิบโล ว่าตั้งแต่สิบ่ถึงพี่น้องหน่วยหน่วยหน่วยหมักพริกพี่น้องหน่วยหน่วย ปาด สุดยอดเลย แดงจึงครึงเลยสุกงามๆ พริกแดงพริกแดงเก็บพริกรอบแรกพี่น้องพริกรอบแรก สวยๆงามๆเลยหน่วยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนิ้วมือเลยพี่น้องเลย แล้วก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว เอฟ ซี ทุกท่านทุกหมองทุกบอน ขอสวัสดี เอฟ ซี ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้ก็วันที่สอง กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกมื้อนี้แม่เต้ยสิพามาเก็บบักพริกเด้อพี่น้องอยู่สวนแม่เต้ยนี่ กำลังสุกพี่น้องสิได้จักโลรอบแรกของปีแล้วพี่น้องรอบแรกของปีเนาะ ปีหกแปดพี่น้องทุกๆปี สิเก็บ ช่วงเดือนธันวากลางเดือนธันวาเนาะแต่ว่าปีนี้ ปลูกลาพี่น้องปลูกลา ลงลงลาเนาะก็เลยได้เก็บสาแน่ รอบแรกของปีพี่น้องกำลังเริ่มสุกมาห้องมาแห้งมองละต้นละหน่วยสองหน่วย บางต้นก็บ่ทันสุกอยู่พี่น้อง บางต้นก็บ่ทันสุก พาส้มหัวส้มสวนอยู่น้ำหัวน้ำสวนพี่น้อง มากำลังสวยๆงามๆเลยนะสิพาพี่พาน้องมาเก็บเบิงบักพริก พริกแดงพี่น้องเก็บพริกแดง ส้มหัวส้มสวนทำความสะอาด แล้วก็บ่ทันปานใดอยู่ อยากภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง ขอบคุณเด้อพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณพี่น้อง YouTube ทุกหม่องบอนล่ะที่ คอมเมนต์เข้ามาใส่เนาะก็ดีใจที่พี่น้องบ่ทิมกันละหม่องงามหม่องขี้ลายละพี่น้องเอ้ย ปากพริกแม่เตยก็ได้ บ่ได้งามเสมอไปพี่น้อง บ่ได้งามเสมอไปอะจะให้พาพี่พาน้อง เก็บบักพริกเบิ่งเนาะ ส้มบักพริกเก็บบักพริกเบิ่งน้ำหัวน้ำสวน พริกกำลังเริ่มสุกแล้วเนาะไปลุ้นไปส้มเบิ่งว่า มื้อแรก ของปีเก็บรอบแรกของปีสิได้จักกิโลพอห้าโลบ่ล่ะพี่น้องในมื้อนี้เนาะไปลุ้นไปส้มนำแม่เต้ยได้เลยจ้า ก่อนอื่นก็สิพายางส้ม สวนผักพริกก่อนเนาะ เอาหญ้ายังบ่ทัน เสร็จสมบูรณ์อยู่พี่น้องนำเงาเพิ่นบ่ทันได้ดึงเนาะบางหม่อง บางคู่ก็ดึงออกไปแล้ว เป็นตาสะออนคักเลยพี่น้องเป็นหมากเป็นหมาก สุดยอดเลยหมากพริกพี่น้อง เป็นหวีอยู่ ถือว่าติดหมากติดดอก ดีพี่น้อง ถือว่าโอเค ตัวนี้ใบด่างก็ยังเป็นหมากงาม นี่พี่น้องเพิ่นกำลังเริ่มสุกเริ่ม หมากค่ำแล้ว เริ่มหมากค่ำแล้ว นี่ หลายแต่ต้นยังบ่ทันสุกนั่นสุกแล้วต้นนั่น สุกแล้ว ก็สิย่างเลาะเก็บไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องฟังทั้งนั้น ก็เริ่มมีสีแดงขึ้นมาแล้ว เริ่มสุกแล้วเริ่มมีสีสันขึ้นมาแดงๆหม่องละหน่วยสองหน่วยแล้วพี่น้อง ก็สิเก็บสิเล็มไป บ่ได้ใส่เคมีหลายตัวยาพี่น้องบ่ได้ใส่เคมีหลายตัวยา กำลังเริ่มสุกขึ้นมาป๊าด ต้นเพิ่นหน่วยใหญ่ สวยๆงามๆ ถอดยอดขึ้นใหม่ หมากใหม่ พริกปีนี้บ่เสมอ เน่าก็มีอยู่เด้อพี่น้องหน่วยเน่าก็ยังมีอยู่ ถือว่า ผ่านพี่น้องบักพริกปีนี้ก็ยังถือว่ายังผ่านอยู่เพราะว่าบ่ได้ ใส่เคมีหลายแล้วก็พริกปีนี้เป็นโรคหลายอีหลีพี่น้องขนาดต้นน้อยๆเบิ่งหมากเพิ่น หมากเพิ่น เอามาลุ้นมาส้มเบิ่งนำแม่เต้ยบัดนี้พี่น้องว่าสิ ได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ ในมื้อนี้โอ้ยหมากเพิ่นนี่ เป็นตาสะออนคักเลย เป็นหวีอยู่พี่น้องเอ้ย หมากพริกหมากพริกหมากพริกให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องส้มเบิ่ง อาฟ้าสุกเด้อให้ท่านละคุ้มราคานำเพิ่นแหน่ ซ้ำมาท่านหลอดเศร้าบาทพี่น้องซ้ำมาท่านหลอดยี่สิบบาท <laughs> อุ้ยตาสะออนคักบักพริก อ่ะถือว่าหมากดกอยู่พี่น้อง ไปลุ้นไปส้มเบิ่งว่า สิได้หน่อยได้หลายซ้ำใดงวดแรกมื้อนี้เนาะ อ่ะมาเก็บบักพริกรอบแรกของปีพี่น้อง พริกแดงพริกแดง หน่วย หน่วยค่ำมันก็เอาพี่น้องอัมพวากู มืออื่นก็สุกเบิด โอ้หน่วยเพิ่นตาสะออนแฮง พอเตยไปหยอดน้ำกรดบ่ทันมาพี่น้องแม่เตยก็เลยมาเก็บถ่า กรีดยางนำ ปาดหน่วย สุดยอด อ่ะไม่มีสุกหลายเติบ มองเพิ่นสมบูรณ์บุ้ยหน่วยพี่น้องเอ้ยตาสะออนคักเลย สุดยอด อัมพวาโกพี่น้องสวยๆเอ้ยงามคัก เอาหลุดน้ำแม่เตยไปเรื่อยๆพี่น้อง เอามาหลุดมาส้มไปเรื่อยๆพี่น้องสุกมองละหน่วยสองหน่วย ได้จักโลเนาะ สุกบ่ทันหลาย สุกห่างๆ รอบแรก สวยๆเลย หน่วยหน่วย สะออนหน่วยเพิ่นพี่น้องหน่วยงามแห้ง ปาด สุดยอดเลย เป็นสิบปีแล้วพี่น้องที่แม่เตยเฮ็ดอันปลูกบักพริกมานี่เนาะ สิบปีแล้ว ตะกี้ตะก่อนก็ บ่ได้ปลูกดอกพี่น้อง ได้สิบปีแล้ว ที่ปลูกบักพริกมา ได้มาหลายเติบแล้วพี่น้องสิเป็นโลแล้ว เล่มเล่มพี่น้องรอบเล่ม อ่ะเล่มพี่น้องเล่มเล่ม เก็บเล่มมองละหน่วยสองหน่วย รอบสองรอบสามคือสิเพิ่มขึ้นแล้วพี่น้อง ทั้งนั้นก็ มีแดงหลายอยู่เนาะ ตัวนี้มาค่ำ อืมสวยๆงามๆฟังทั้งนี้ ยังพอได้เก็บไปเรื่อยๆ ทางนี้อีก เพิ่นอยากเป็นดาวเรืองกระเทินแล้วพี่น้องนี่ ดาวเรืองเพิ่นก็ยังหมากงามอยู่หมากงาม เอาไว้ซะก่อน ตัวนี้แมงบงจ้อหน่วย บงจ้อหน่วย เก็บบักพริกพี่น้องเก็บบักพริก ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้อง เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มสุกแล้วเนาะ เป็นสัญญาณที่ดีแล้ว อืมถึกยอดหัก ถึกยอดหักแล้ว เสียดายเด้ อืม หมองละหน่วยสองหน่วยละพี่น้องเอ้ยเพิ่งนี่ บักพริก สุกมากงาม หน่วยใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆเลย คืบคืบพอดีเลยพี่น้องคืบพอดีเลย คืบมือแม่เตยหน่วยงามๆ หมองเพิ่นสุกหลายหน่วยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเป็นแดงๆเลย ถ้าปิดบ่ถือทาง บ่ยอมออกเด้อพี่น้องปิดยาก ต้องเอาไปข้างนั่น <laughs> ทางฝั่งนั่นก็มีแดงสีแดงแนบขึ้นมัน คือกันแหละพี่น้องฝั่งทางนั้น ฟังทางนั้นกะ เอ้า หลุดมือ เริ่มสุกพี่น้อง สวยๆงามๆฟังทางนี้กะ สุกมากพี่น้องมองละหน่วย โอ้ต้นนี้สามสี่ อืม ต้นเดียวสามสี่หน่วยเอาทางหน้าก็มี บ่งก็ จ้อหน่วยเพิ่น ก็เน่ามานำแน่ล่ะพี่น้องถือว่างาม กำลังสุกสวยๆเลย เริ่มสุกเริ่มมีสีสันแล้วพี่น้อง หมองละหน่วยสองหน่วย หน่วยหน่วยหน่วย เก็บบักพริกน้ำแม่เตยเด้อพี่น้อง หน่วยงามๆเลย เก็บแยกพี่น้องเก็บแยกเพราะว่า เพิ่นก็อยากมีเน่าแน่เนาะ แมงบ่งเจาะ หน่วยเพิ่นก็มีล่ะพี่น้อง จังบ่ได้คัดเลือกยาก หน่วยสวยๆงามๆ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละพี่น้อง อยากเน่าแน่ มันก็มีเน่าแน่เนาะหมากงาม สุกหมากงามเพิ่นก็อยากมีเน่า แม่เตยก็บ่ได้ใส่เคมีหลาย เพราะเตย เพิ่นบ่อยากฉีดอยากใส่เคมีหลายเนาะ เบิ่งหน่วยพี่น้องเอ้ย หน่วยพริก สุกห่าง หน่วยเพิ่นคืบหนึ่ง เครื่องขวน ไก่สิเต็มถังแล้ว เอาไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเรื่อยๆพี่น้อง พริกแดงพริกแดง ตัวนี้มืออื่นก็สุกแดงจึงคืง น้อยขำเพิ่น โอ้ได้นี่มากหลาย สุกหลาย สุดยอดเลย เบิ่งหน่วย เน่ากับบ่หลายเท่าใดดอกพี่น้องเก็บออก อืม หน่วยดีเพิ่น โอ้สุดยอดเลย หน่วย มามาพี่น้องมาเก็บพริก แต่ว่าแมงมีขาวนี่ก็ขนาดเด้อพี่น้อง เอาตะม่วนเป็นหมากนี่ก็พ่อพี่ <laughs> แมงมีขาวแตกอูอูเลย อยู่บ่ล่ะพี่น้อง แมงมีขาวนี่แม่เตยย่อมแห้งเด้อแมงมีขาว เบิดวิซ่าล่ะ บักพริกปีใดก็ย่อมแมงมีขาว อะ ยังงามอยู่พี่น้องบักพริกบักพริก ไปน้ำกันเรื่อยๆพี่น้อง สุกคือต้นนี่สิไข่พี่น้องนี่ อู้ มันสุกหลายเนาะ ต้นเดียว ต้นเดียวได้เป็นกำ ถือว่าหลาย เอาฟังนี่กะ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มมีมาแล้ว ดาวเรื่องพี่น้องนี่ <laughs> อ่ะ ต้นนี้แยกเพิ่นเน่าบ่งเจาะ นอนเจาะ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะ ตัวเน่าเพิ่นกะเฮิงเฮิงจึงเห็นหน่วยหนึ่ง สิเต็มถังแล้วล่ะ จักแถวละหนึ่งสองสามสามแถวละพี่น้อง สามแถวก็สิเต็มถังหนึ่งแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มสิมีเฮละ ราคาบักพริกก็อย่าฝ่าวลงเด้อ ถามเมียเตยก่อน อ่ะ อุ้ยหน่วยตาอ่อนซ้อน <laughs> ปาด เก็บพริกเก็บพริกพี่น้องกำลังสุก กำลังสุกกำลังสุก หน่วยใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆหมักพริกหมากงาม ไซจัมโบ้ พอได้เล่มพี่น้องพอได้เล่ม ตัวนี้เอาทิมปิดทิมไปนั่น สวยๆเลย อืม หน่วยเพิ่น แต่หน่วยงามๆ พริกดูแลยากบ่มีน้ำหมอกบ่พี่น้อง พริกหนาวบ่หนาวเนาะ หนาวอยู่หากบ่มีน้ำหมอกพี่น้อง ปีนี้น้ำหมอกหน่อยแห้ง พริกก็เลยเป็นโรคหลายนี่นี่สุกหลายพี่น้องต้นนี่ เป็นแดงๆเลย สวยๆงามๆเลย เบิ่งหมากต้นนี้บาดนี้ <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ได้เอาไม้มาค้ำเพิ่น หนักมาก ล่มเลย โอ้ สุดยอดมากพริก เอาในนี่สุกหลายพี่น้อง ได้หลายหน่วย บางฉากบางตอนอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เห็นเด้อเพราะว่า มันสุกบ่ทันหลายเนาะ เก็บเล่มหมองละหน่วยสองหน่วย สวยๆงามๆ ถ้าต้นเพิ่นสุกไก่กันแน่กะแม่เตยก็สิได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เก็บบักพริกพี่น้องเก็บไปนำกัน งามๆ พี่น้องเก็บพริกแดง ตัวนี้กระถางแรกเนาะ ถังแรกถอกใส่สอบ ปาดพี่น้องมีแต่หน่วยงามๆ ตัวนี้กระถางที่สอง ถังที่สองของมือพี่น้องรอบแรกของปีเด้อพี่น้อง ถึงสิบโลบ่เนาะพี่น้อง นะ สวยๆงามๆ มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่งกับนิ้วมือแม่เตย ซ้ำนิ้วมือเลย หน่วยใหญ่หน่วยยาวพี่น้อง หน่วยใหญ่หน่วยยาว อัมพวาโกพี่น้อง อ่ะ ยับให้พี่น้องเบิ่ง อัมพวาโกพี่น้อง ฟังทั้งนี้ได้บ่พอโลพี่น้องบ่ทันสุก มันสิสุกหลายแต่ ช่วงที่แรกๆเนาะ สิสุกหลายแต่ช่วงที่แรก ปลูกแรก ปลูกก่อนหมู่แหละพี่น้อง ปลูกก่อนหมู่ มาสะออนหน่วยบักพริก บ้านฟังทั้งนี้ก็สุกหม่องละหน่วยสองหน่วยเด้ แถวละ สิบกว่าหน่วยก็มีพี่น้อง เบิ่งบักพริกแม่เตย หน่วยพี่น้องเอ้ย มาเป็นตาสะออนคักแน่ หน่วยพี่น้องหน่วย โชว์หน่วยบักพริกให้พี่น้องเบิ่งก่อน บักพริกรอบแรกของปีหกแปดพี่น้อง ปีหกแปด ว่าแม่นดอกไม้ สวยๆงามๆ โอ้ย พี่น้องเด้ เป็นตาสะออนแฮง ม่วนหมากค้ำเพิ่นนี่มื้ออื่นก็สุกเด้อพี่น้องนี่ มื้ออื่นก็เป็นสีแดงหมดนี่หมากค้ำเพิ่น ก็เป็นสีแดงหมด สะออนหน่วยเพิ่นพี่น้อง สวยๆเลย สุดยอดพี่น้องหน่วยบักพริก ซ้ำกันกับนิ้วมือแม่เตยเลยเนาะ อู้ย ตาสะออนคักเลย ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ ก็มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้องว่าบักพริกแม่เตยนี่เนาะสิได้น้อยได้หลายส่ำใดในปีนี้ เป็นโรคหลายพี่น้องปีนี้เป็นโรคหลายสิได้ทุนคืนบ่ ลงพริกนี่ก็ ใส่ทุนหลายเนาะพี่น้องใส่ทุนหลาย เบิ่งหน่วย ก็ใส่ทุนหลายก็สิได้ทุนคืนบ่ในปีนี้แมงมีขาวก็ลงพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ฉีดยาแมงมีขาว เอาตามบุญตามกรรมล่ะพี่น้องว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดเพราะว่าแนมเบิ่งปีนี้มันดูแลยากแฮงเนาะ อากาศก็เย็นเย็นแต่ว่าบ่มีน้ำหมอกบัดนี้ก็ น้ำหมอกก็บ่หลายพี่น้องบัดเวลา แดดมาจั่งซี้ก็ร้อนแรงเนาะในปีนี้ อากาศก็บ่คือเก่า บักพริกก็เริ่มเป็นโรคมาหลายพี่น้อง มันก็กูดมาแหน่แล้วก็เป็นอันโรคของเพิ่นเองล่ะเนาะ หลายอย่างหลายแนว ดาวเรืองนั่นก็หลายพี่น้อง แล้วก็เป็นโรค แล้วก็มีแมงมี่ขาวเนาะ อยู่ในช่วงนี้ แมงมี่ขาวก็หลาย ก็มาลุ้นมาชมเบิ่งว่าของแม่เต้ยนี่สิอยู่ได้ฮอดเดือนใดเนาะ บักพริกนี่บ่ได้หวังหยังมากมายพี่น้อง เอาส่วนที่เป็นหมากเป็นหน่วยเนาะในปีนี้สิได้น้อยได้หลายส่ำใดก็มาลุ้นมาชมเบิ่ง ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้ส่ำนี้พี่น้อง สิถึงสิบโลบ่บุก็บ่รู้เนาะ ในมื้อนี้รอบแรกก็ขอสวัสดีค่ะ